ครับ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเองก็เดินทางมาพอดี มาถึงสะพานหน้าสะพานท่าลงช้างพอดีกมสิบแปดพอดี
ครับ
ก็เดินทางมาก็เลย เลยได้ยินได้ยินพอเขาแจ้งปั๊บก็ ต่อเลย
อืม ไม่คือเราทราบไหมว่าสาเหตุที่ว่าได้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นยังไง
ต่อ พอพอไปถึงใช่ไหม
ครับ
พอไปถึงก็ก็มีตำรวจมีอะไรอยู่ก็ทราบครับ แล้วก็ถามเบื้องต้นก็ทราบได้
ครับ อืม
ว่าคนขับน่าจะวูบ
อืม
อาจจะทำเห็นเขาให้ข้อมูลกับตำรวจว่าทำงานดึกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาครับผม
ครับ ก็วูบไปนิดนึง
ครับ
แต่ก็ต้องโชคดีโชคดีเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่
ครับ ครับ บางทีได้รับบาดเจ็บบ้างไหม
เขาออกมาอยู่นอกรถแล้วก็ตกใจ
อา
คุณเจนนี่ก็ตกใจ
ออก ครับ ออกมาทางไหนทาง Sunroof ไหมหรือว่าทางไหน
ก็ครับสรุผมไม่แน่ใจนะแต่เห็นมีมีรอยอยู่เพราะประตูมัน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 พลิกอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ก็น่าจะปีนออกมาทางข้างๆข้างหน้ามั่งสันรูปมั่งเห็นมันมีร่องรอยนะ
ครับ แล้วโดยปกติแล้วสภาพพื้นที่ตรงเนี้ยถนนเป็นไงบ้าง
ปกติ
คือไม่
ผมดูแล้วมันปกติ
ไม่ได้มีความเสี่ยงความอะไรใช่ไหม
ทาง
เดินทางไปโรงพยาบาลถูกไหม
ใช่ครับพูดเสร็จเสร็จแล้วก็ผมบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลหน่อยนะเพราะว่าอย่างน้อยได้ไปเช็คภายในก่อนว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
อาการเป็นอย่างไรอย่างน้อยเราไม่เห็นเพราะว่าเห็นแต่รูปร่างภายนอกคือเด็กตกใจ
อืม
แล้วก็แม่เขาที่อุ้มลูกอยู่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะกังวล
ครับ
รองเท้าอะไรก็ไม่ได้ใส่กัน
ครับ
ก็เลยเป็นห่วงก็เลยชวนขึ้นมานั่งข้างบนก่อน
อืม
แล้วก็พอรถมาก็พาขึ้นมานั่งข้างบนแล้วก็บอกให้ไปโรงพยาบาลก่อน
ครับ ตอน